กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาในตอนเช้ามื้อนี้ กลับมาเปิดคลิปยังอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ยก่อนสิออกไปข้างนอกก็สิมาอัปเดต ทางหัวทางหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก่อนเนาะก่อนสาวบุญสิออกไปข้างนอก พอดีเพื่อทางลูกกำลัง เฮ็ดกินเนาะทางลูกชายพี่น้องเอ้ยปิ้งซี้นหมูอยู่แม่ก็เลยมาอัปเดตหรือว่ามาถ่ายคลิปอยู่ทางพี่ค่ะ ทางโศกไซก็ยังบ่ทันตื่นพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็เลยก่อนสิออกไปก็เลยอยากมาอัปเดต ทางเฮือนทางซานหรือว่าหัวแค่เนาะพวกทางพ่อโศกไซก็ เข่งโซ่รถให้อยู่โซ่รถมันยานพี่น้องเอ้ยเพิ่นพอโศกไซเข้ามาเพิ่นสิไปบุญเนาะบุญข้างๆเฮือนใกล้นี่แหละมีบุญแจกข้าว อ่ะมื้อนี้มาพ้อกันตอนเช้าก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ก่อนสาวบุญสิออกไปข้างนอกกำลังว่าสิออกไปแต่อยากมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นำกันเนาะ เฮือนซานบ้านซองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ฝนตก แห้งตอนกลางคืนเนาะคือว่ามื้อนี้ก็ ป่ะก่อนสิออกไปข้างนอกก็สิอัปเดตเบิ่งนำเฮือนนำซานน่ะพอดีฝนตกใส่ดอกมะม่วงพอโศกไส้เพิ่นก็ออกมาแต่หน้าก็เลยให้เพิ่นเข่งโซ่รถให้ อ่าสบายดีเด้อ
สวัสดี
โซ่ยานบ่
สวยงาม
อืมเพิ่นสิมาบุญเด้เพิ่นมาแต่เช้ามื้อนี้
เข่งแล้วแล้ว
แล้วแหละ โอ้ ปัดให้สะอาด เพิ่นมาเอาปูนมาบ่เช้านี่
ปูนมาก
เอามาจักสอบ <coughs> มาใส่กำแพงแล้ว
ตัวนี้สามศอก
โอ้เล็กในเส้นเท่าไดอยู่บ้านเฮานะ
ตัวนี้เส้นสามสิบ
โอ้
ตัวนี้ชาแปด
อืมอืมอืม
หอมเล็กปอกื
อ ม เบิดเท่าไดนี่
สามแสน แปดเจ็ดน่ะ
เออเดี๋ยวออกไปสิเบ้ใจ พอสงสัยเพิ่นสิไปบุญ นะ เพิ่นมาแต่นา ว้าฝนตกห้ำดอกมะม่วงไข่ โอ้ เด้อดอกแค่นี้ดิ โอ้ สบายดีอีล่ะ ป้าไผชาวหูทางหน้าบักล่ะสบายดีลูกอ้าวสบายดีนะแม่โอ้สิปะถ่ารถไปโรงเรียนบ่ โอ้ รถมารับส่งพี่น้องเอ้ยลูกศิษย์ลูกหลานนี่แหละใกล้เฮือนนี่ เฮียนห้องได้เจ้าใช้เท่าเพิ่งบ่คือเท่าซองนะ มาสบายดีป้าลุงนี่แม่นักเฮียนเด้อ มาหนุมือ
เรียนอยู่ห้อง ม. สี่
มสี่บ่ ซื้อน้องจำปี จักปีอายุนะจำปี
สิบห้าสิบห้าสิบหก
อ๋ออันนี้ได้ใส่อีหล่ะซื้อหยังจ้ะ ซื้อน้องพลอยอายุจักปีจ้ะ อ๋อถ้าเพิ่งแม่อายุจักปีว้ายหลานชายข่อยอายได้ใช้ผู้หนึ่งแน่
ค่ะบ่ได้ไปมื้อนี้
เอาเป็นหยัง
เลาอยากนอนแล้วอะ
เอา <laughs> โอ้ถ่ารถ
อันนั้นเลิก
เออเออเออ
เลยบ่ได้ไป
อ๋อ <laughs> เฮียนมสี่สิเฮียนฮอดไสล่ะเจ้า
ยังบ่รู้
อืมอันน้องพลอยได้เฮียนห้องใด
ม. สอง
โอ้ผู้รถมาแล้ว อ่าลูกหลานใกล้ๆเฮือนเลยพี่น้องนะที่ รถนับส่งโรงเรียนอ่ะไปได้อีหล่ะสบายดีป้าลุงเลยลูก
โดยสบาย
เด้อ <laughs> หลานชายก่อยหูปบแล้ว <laughs> อายกล้องพี่น้องเลยเนาะ โอ้ผู้ว่าสิถามอยู่ว่าค่ารถค่าล่างเท่าใดเนาะ เพิ่นมารับเป็นเดือนแล้วนี่เดือนหนึ่งประมาณ สองแสนหรือสามแสนนี่แหละ อ่ะลูกหลานน้ำเพื่อนน้ำใกล้เฮือนใกล้ซ่านแหละ ผู้ชายเลยอายเนี่ยจังหน่อยเนาะเพิ่นมีครูแฝดของเพิ่นนะเพิ่นมีครูแฝด อ่ะ ลูกชายพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสบุนสิไปอัปเดตเบิ่งทางอัน <coughs> โอ้ยขออนุญาตได้อพี่น้องอัปเดตเบิ่งทางหัวกัน <coughs> โอ้โหตกม่วงเขียวเสวยเฮาก็เป็นดกแล้วปีนี้พู อืมพี่ยังบ่ได้เก็บบ่ได้กวาดอยู่อันนี้มีแต่ขี้เหงื่อใบตอง อืม พี่พี่พี่ อ้าตัวโอ้ยนั่งพิงแดดบ่ สบายดีเด้อ <laughs> นั่งพิงแดด <laughs> โอ้ยลูกหลานเพิ่นเนาะเบิ่งอัปเดตเบิ่งก่อน นะเด้อ โอ้นี่เด้เพิ่นก่อแล้วเพิ่นก็สิ อืม เพิ่นสิเฮ็ดฮอด หรือว่าเพิ่นสิก่ออีกก้อนหนึ่งบ่เนาะ เพิ่นเทคานอ่ะนี่ โอ้ ถ้าเพิ่นเอาขึ้นอีกก้อนหนึ่งนี่ผู้ดีแย่เล็กสินี่ผู้ดีสุดเลยบ่ หรือสิเอาขึ้นสุดเลยบ่ อ๋อเนี่ยอ่ะก็แล้วแต่ทางผู้เพิ่นเฮ็ดเนาะ อ้าเต้าสิเบิดจักร้อยเด้นี่ อ่ะทางป้ากะสบายดี
บายดี เลาะลิ้นก่อน
เออเอาเลาะลิ้นหรือมีเรียกว่าเลาะลิ้น
มีได้ยามนี่ก็
อ่า
มันได้เข้าสิ
<laughs> ที่เพิ่นยังบ่ทันได้มาเอาไม้ออกไปหกเดือนแม่เฒ่าแล้ว อืม ให้เพิ่นเอาขึ้นอีกก้อนหนึ่ง ฮะ อ๋อ <laughs> เอาขึ้นอีกก้อนหนึ่ง หางยังดีได้คันเฮาเฮ็ดเป็นลำนั่นดอกเลย สีเหล่ามันก็ โอ้หาก็ได้สามมันมันก็ เอาบล็อกมาสองร้อยก้อน กำลังสิออกไปข้างนอกอะจับกล้องให้แน่ปะ โอ้เดี๋ยวเพิ่นเท เพิ่นเทนี่มาเทื่อละหน่อย เพิ่นว่ามีไม้เท <laughs> มีแต่ห้อยงัวเพิ่นเรียบเลยเพิ่นจะเข้า
นี่แหละบางแน่มันจะเข้า
<coughs> โอ้ยขออนุญาตพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็สิเทคานมาฮอดพี่แหละฝนตกเมื่อวานนี่ อืมเว้ย เทคานออกมาพี่มันก็สิเทคานแล้วเพิ่นก็จังสิก่อ ขี้ขี้เหงื่อทั้งพี่ คอยให้กวดมื้อนั้นบ่กวดบัดนี้ฝนตกใส่ติ
มันแห้งก่อนสิกลัว
มาอัปเดตเบิ่งโชคใส่ยังบ่ตื่นพี่น้องโอ้ยสะบุญก็คันคอเป็นหวัด <coughs> เป็นไอ เป็นหวัดเป็นไอ เดี๋ยวออกไปข้างนอกสิ สิไปจ่ายค่าปูนกับเหล็กเมื่อนั้นจ่ายค่าแห่กับทรายล้านสองแสน เอามาสองร้อยสิเบิดได้ โอ้เบิ่ง ฝนตกเนาะอันนี้โอ้เจ้าเบิ่ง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  พร้อมกันมันแห้งแกงจูด <coughs> โอ้ยเป็นไอ ออกข้างนอกก็เลยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เบิ่งเบิ่งป้าเบิ่ง รถไฟ
มันแห้งจักจุด
แห้งจุดเนาะ โอ้กกสีดา ตัวนี้ห้านออกซะ หักเนาะ
มีดอกอยู่เหรอวะ
หรือว่าหาแนวมาค้ำขึ้นบ่มีดอก
มีดอกอยู่บ่ อันบ่มีได้สิตัด
ถาม
อันบ่มีคือมีอยู่เนาะ
มีมีหมาเพิ่นว่า
มีอยู่
ฝนตกใส่พอดีห้ำ
บ่บ่มีบ่แม่นมานี่
<coughs> พอดีห้ำดอกมะม่วง ตัดออกซะ มันหะหลังไหม
น่ะมีอยู่พวกนึง
โอ้บ่บ่ตัดก็อย่าไว้พอซกใส่ตอน
มีพวกมีมีพวกนึงเสือมันใหญ่
เดี๋ยวอันนี้เพิ่นหัดเอาเฮ็ดอันนี้มันจักเราสิเฮ็ดหยังนี่ เราสิให้หากมันปงเราสิเอาไปปลูกไว้นี่ อ่านี่ ทางพี่เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะใส่ตานาง อ่ะก่อนสิออกไปข้างนอก <coughs> โอ้ยเป็นหวัดเป็นไอขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยใบม่วงอ๋อหมกม่วงไข่ดกคักอันนี้ไข่ดกคักดกแน่โอ้ที่โตงาจนอยากหักผู้ดีแต่เป็นบ่หลายเนาะเป็นด้ามงาปลูกประมาณห้าปีห้าปีห้าปีต้นมะม่วงได้กินหมากสองสามปีละปลูกสองปีปีสามเป็นหมากมะม่วงเขียวเสวยยังมองมันนี่เข่งโซ่รถหัวโซ่มันยานโอ้มีแต่ขี้ดินเนี่ยเมื่อวานนี่ฝนตกขี่รถเลยมีขี้ดินเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยผู้อาทิเทพื้นนั่นแหละเดี๋ยวให้เพิ่นก่อกำแพงแล้วกันก่อหัวแล้วกันทหารงัวกับเวียนอยู่อ่าอัปเดตซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยก่อนสิออกนอกบ้านเนาะอันนี้ก็สิตัดออกอยู่แต่โซกไส้บ่ให้ตัดกกสีดานี่ก็ได้แต่มึกสีดานั่นนี่สิดอกบ่มีหมากบ่มีหน่วยวันนี้มาอัปเดตซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะโอ้รอให้อันนี้ก็มันแห้งจังสิจูด <coughs> ลงมามื้อนี้เดี๋ยวเพิ่นจังว่ากันเนาะเพิ่นสิก่ออีกก้อนหนึ่งพอดีเจาะหูว่าซะอ่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญก็สิจบคลิปส่ำนี้ซะก่อนเป็นกำลังใจให้สบุญเด้อพี่น้องเลยเนาะอำลาพาจากไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เบิ่งคลิปแล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเนาะที่ว่าซอยน้องเฮ็ดกำแพงหัวก็ขอบคุณขอบคุณให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอ้ายอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะแล้วคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี